วันนี้เราอยู่กับ Redmi Pad 2 จาก Xiaomi นั่นเองตัวนี้เป็นแท็บเล็ตราคาไม่แพงครับ 5,000 บวกลบ แต่ได้สเปคต่างๆที่น่าสนใจเลย อันนี้คือเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ดังนั้นเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ จะได้ตามนี้ทุกอย่างเลยอ่ะเรามาดูกัน ใครสนใจสามารถกดซื้อผ่าน YouTube Shopping ได้เลยนะครับ มีส่วนลดพิเศษ แกะกล่องมาก็เจอกับแท็บเล็ตข้างในใส่ซองผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอื่นๆอย่างสาย USB Type C เขาก็แถมมาให้นะครับ เช่นเดียวกับหัวชาร์จ 18 วัตต์นะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ด้วย รุ่นนี้มากับหน้าจอขนาด 11 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 2.5K นะครับ ก็เป็นจอที่ความละเอียดสูงกว่า Full HD หรือ 2K ปกติในแท็บเล็ตราคาเดียวกันนั่นเองนะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ เวลาเราดูหนังอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้มันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ว่าความละเอียดของคลิปจะเป็น Full HD ก็ตามนะครับ แต่ภาพรวมมันก็จะทำให้การแสดงผลโอเคขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังรองรับ refresh rate ถึง 90 Hz นะครับ เวลาเราใช้งานเข้าแอปพลิเคชันนะครับ หรือเข้าเมนูต่างๆนะครับ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นหนึ่งที่ experience ดีทีเดียวนะครับ ก็ใกล้เคียงกับคู่แข่งอย่าง Infinix เนาะ อื่นๆก็เป็นเรื่องของ body นะครับ บางเพียง 7.4 มิลลิเมตรน้ำหนัก 510 กรัม มีลำโพง 4 ตัวนะครับ ด้านละ 2 แล้วก็ฝั่งนี้มีปุ่ม power รวมถึงปุ่ม volume นะครับ อีกฝั่งหนึ่งมีพอร์ต USB Type C พร้อมหูฟัง 3.5 body เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ทนทานดี และมีให้เลือก 2 สีคือสี Graphite Grey และ Mint Green นะ อันนี้คือสี Mint Green ครับ ก็ดูสวยงามดีนะ ด้าน AnTuTu test ได้ประมาณ 400,000นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะสำหรับชิปตัวนี้ก็เป็นเกรดเดียวกับ G99 G99 Ultra อะไรอย่างนี้นะครับ ที่อยู่ใน Xiaomi หรือ Poco นะครับ ก็โอเค ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มากับ Mem UFS 2.2 นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย แล้วก็เพิ่ม micro SD ได้อีก
Never try to outfox a fox. Watch your head! Just blowing everyone away.
Keep on moving, gotta keep on moving. People behind me, are they following me?
Netflix ดูได้แบบ L1 เลยนะครับ ก็สามารถดูได้สูงสุดที่ Full HD นะครับ เช่นเดียวกับพวก YouTube อะไรอย่างนี้ก็สามารถดูได้แบบ 2K นะครับ สบายๆเลยสำหรับการดูหนังฟังเพลงทั่วไป การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi ปกตินะครับ เช่นเดียวกับ Bluetooth รวมถึง Interconnectivity ที่ทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟน Xiaomi กับ Poco นะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับสำหรับเรื่องของการเชื่อมต่ออื่นๆก็จะมีเรื่องของ Xiaomi Share นะครับ สามารถปล่อย Portable Hotspot ก็คือสามารถรับ Wi-Fi แล้วก็แชร์ต่อให้ประมาณนั้นนะครับ และที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับ คือ Wireless Display Extension นะครับ ก็คือสามารถใช้ตัวแท็บเล็ตเนี่ย Redmi Pad 2 เนี่ยเป็นหน้าจอเสริมนะครับของ Mac OS หรือ Windows ได้นะครับ ก็คือเปิดมาแล้วมันจะทำการ Screen Mirroring ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเสริมหรือลงโปรแกรมเพิ่มนะครับ สามารถใช้งานได้เลย เช่นเดียวกับ iPad นะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลย 3 โหมดนะครับ อย่างโหมด Mirror เนี่ย มันก็เหมาะกับสาย present เนาะ เราใช้งานคอม แล้วก็วางแท็บเล็ตให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นรายแอปได้ด้วยนะครับ กันลั่นนั่นเอง รุ่นนี้ยังรองรับ Stylus ด้วยนะครับ เป็น Redmi Stylus ก็ซื้อเพิ่มในราคา 1,999 บาทนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยผมยังไม่เห็นนะ ก็ลองไปดูในบ้านส้มบ้านดำบ้านชมพูเอาแล้วกันนะครับ แต่ Stylus เนี่ยผมเห็นเขาเอาขายละ ก็ต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมเนาะ เพราะแท็บเล็ตอะราคามันค่อนข้างถูกอยู่ละนะ แล้วก็มีสแกนหน้านะครับ สแกนตัว screen lock อะไรต่างๆ ตามปกติเนาะ แล้วก็มีDual App นะครับ ก็คือสามารถโคลนแอปได้ทั้งโซเชียลรวมถึง Shopee Lazada อะไรเงี้ยสำหรับใครที่มีหลาย ID ก็ก๊อปได้ครับสำหรับแบตเตอรี่ให้มา 9,000 มิลลิแอมถือว่าสูงมากนะครับสำหรับแท็บเล็ตราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะให้กันประมาณ 6-7 พันเนาะ แบตก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตั้งค่าใช้งานก็ถือว่า เอาเรื่องใช้ได้เลย แล้วก็รองรับ PD Charge ที่ 18 วัตต์แถมหัวชาร์จในกล่องอย่างที่รีวิวไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆนะ อย่าง Circle to Search เนี่ยก็มีประโยชน์มากๆ เวลาเราหาข้อมูลหาเบราว์เซอร์หรือในโซเชียลแอปแล้วก็ทำการเอาวงเพื่อหาข้อมูลได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกมาก สำหรับรุ่นนี้ก็มีจุดขายหลักก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ IPS 2.5K 90 Hz นะครับก็เป็นจอแท็บเล็ตที่ดีรุ่นหนึ่งในระดับราคา 5,000 บวกลบนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งเนาะ เรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ครบครันเลย ที่ผมชอบมากคือเรื่องของ Screen Mirroring ที่ใช้งานได้ทั้งฝั่ง Windows นะครับ แล้วก็ Mac ที่สามารถ mirror หน้าจอได้เลยนะครับ อันนี้คู่แข่งก็ไม่มีเหมือนกันนะครับในระดับราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนแท็บเล็ตราคาแพงไปเลยนะครับ อื่นๆก็มีเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างพวก Interconnectivity ที่มีทั้งเรื่องของการใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน Xiaomi Poco นะครับ แล้วก็มีตัว Mi Canvas ซึ่งสามารถวาดเขียนได้ ซึ่งแน่นอนครับ รุ่นนี้เนี่ยรองรับตัว Redmi Stylus ด้วยแต่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็ราคาก็ใช้คำว่าแอบสูงพอสมควรเทียบกับราคาแท็บเล็ต 5,000 แต่ปากกาเนี่ยพันกว่าบาท โอ้ก็เอาเรื่องกันนะ ถ้าแบบ Xiaomi Pad 7 แล้วราคาปากกาพอๆกันนี่เบอร์ผมว่าก็ลองดูนะ ถ้าใครใช้ผมว่าน่าซื้อได้นะครับ ก็ที่เหลือโอเคนะครับ ทั้งเรื่องของ body การใช้งานต่างๆนะครับ รวมถึงแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมว่าอึดและลำโพงดีจริงๆนะครับ คือเป็น Quad Speaker มีระบบ Dolby Atmos นะครับที่ให้เสียงกระหึ่ม อันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ พอดีมี infinix xpad นะครับ ก็เอามาเทียบกันเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับ โดย xpad เนี่ยจุดขายของเขาคือเรื่องของความครบนะครับ คือเครื่องเดียวมันมีทุกอย่างจริงๆนะ คือหน้าจออาจจะไม่ใช่ที่สุดนะครับ แต่ก็ให้ Full HD ที่เป็น 90 Hz มานะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้อันนี้โอ้อันนี้เด็ดจริงๆ เพราะค่ายอื่นก็ไม่มีใครสู้นะครับ สามารถโทรออกได้ทำอะไรได้ ความจุที่เยอะกว่า 256 กิกนะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่มีครบตามพื้นฐานนะ แต่ต้องบอกว่าถ้าใครใช้ฟีเจอร์เยอะๆนะครับ ผมว่า Xiaomi ยังไงก็ให้ ออปชันที่มากกว่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Wireless Display ที่ผมว่าอู้ผมเปิดมาเจอเมนูนี้ได้แบบ เฮ้ย แท็บเล็ตราคา 5,000 มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยสามารถ mirror จอ Mac มาได้อะไรเงี้ยใช้งานเป็นจอเสริมได้อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนลำโพงผมว่า Xiaomi ดีกว่านะครับ คือมันมีความแบบกระหึ่มเบสดีกว่าอะไรประมาณนั้น แล้วแน่นอนครับ สามารถใช้งาน stylus ได้รวมถึงรองรับคีย์บอร์ด ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องซื้อเพิ่มเองก็ต้องยอมรับว่าราคาจะสูงนิดนึงก็อยากให้ทาง Xiaomi ทำโปรดีๆหน่อยนะประมาณนี้นะครับได้ราคา Redmi Pad 2 อยู่ที่ 5,999 บาท กับความจุ 128 กิกนะครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และหน้าร้านปกติ อย่าลืมกดผ่าน YouTube Shopping รับส่วนลดสูงสุด 2,000 บาท